องสาม
สวัสดีครับ ชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับโอเล่เกษตรชาแนล พามาเยี่ยมชมมันสำปะหลังอายุ ยี่สิบแปด วันนะครับ เป็นมันพันธุ์เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ ซึ่งแปลงนี้นะครับฉีดพ่นน้ำหมักไป สอง รอบแล้ว ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยทั้งสิ้นนะครับ ยกเว้นปุ๋ยรองพื้นตอนปลูกเท่านั้น เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ ก็หลังจากการฉีดพ่นไปลำต้นใบก็จะสมบูรณ์อย่างที่เห็นในภาพ ดูรอบๆเลยนะครับ ฝั่งขวามือผมทำการไดหญ้าเสร็จเรียบร้อย ฝั่งซ้ายนะครับกำลังทำการไดหญ้านะครับ ยังไม่เสร็จ ก็ความสวยงามของลำต้นก็อย่างที่เห็นเลย ทีนี้ผมพาไปเยี่ยมชมอีกหลายต้นนะครับ เดี๋ยวหาว่าสวยแค่ต้นเดียว อย่างที่เห็นนะครับ ฝั่งนี้ผมไดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พามาชมเลย ใบเขาจะออกเป็นทรงพุ่มนะครับ แล้วก็ลำต้นก็จะอวบใหญ่ แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ อ่านะครับ ที่สำคัญเลย ถ้าเราใช้ตัวนี้มันจะประหยัดปุ๋ยไปครึ่งต่อครึ่งเลย ช่วยลดต้นทุนในการผลิต และตอนเราเก็บเกี่ยวนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็จะสูง น้ำหนักหัวก็จะสูงด้วยครับ น้ำหนักดีมากๆเลย ยังไงก็ฝากไว้นะครับ โอเค ผมฝากไว้เนาะ อย่างที่คลิปล่าสุดที่ผมเคยถ่ายทำให้ดูนะครับ มันอายุ ห้า เดือน ผมได้ ห้า ตันนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงด้วย ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็ฝากชาวไร่มันไว้นะครับ เผื่อสนใจก็ทักผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก ครับ โอเล่คนทำมันมันทำเงินครับ อ่าแล้วก็ช่อง Facebook ไกรสอนคำยุทธา แล้วก็เพจขายน้ำหมักขี้หมูครับ โอเค วันนี้ก็ขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ชาวไร่มันครับผม